9080 หรือ9018นะฮะรู้สึกตลอดเวลารู้สึกว่ารถยางนิ่มนะ รู้สึกว่าโดนแดดแล้วยางรั่วลองมาดูที่รถด่วนนะ โตโยต้าทะเบียนสีทองฮะ ฮัลโหล ผู้ใดพบเห็นพ่อวิวให้มาที่กองอำนวยการด้วยฮะรู้สึกไปตั้งเมื่อวานยังไม่กลับเลยฮะเพื่อนมารออยู่ฮะ เพื่อนมารออยู่ที่ กองอำนวยการฮะ
เดี๋ยวมึงลงไปไล่หน้าก่อนนะ ไล่หน้านะยิงประตูนะเว้ยเดี๋ยวค่อยส่งไอ้ปูครึ่งหลัง ไปโบดให้มันหมดแรงก่อนเพราะน้องมันตัวเล็ก
บดเนื้อ ดักซ้ายบด บด โอ้ไหนล้างหน้าเลยดิ ใช่ไม่เลือกเลย โอ้
คิว เฮ้ย ไปนั่ง ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวดิฟังก่อนยังไม่บอกอะไรเลย บอลเสียแล้วไล่นะบทเขาให้อยู่นะ บอลเสียแล้วไล่เพราะว่าเขาแรงดีกว่าเขาซ้อมทุกวัน อันเวลาบอลขึ้นเนี่ยไอ้แบงค์มึงอย่าเข้าพวกมึงต้องดูจังหวะไอ้บิวได้แบงค์มันขึ้นมึงต้องลงไปช่วยมันด้วยนะ พอเล่น 3-2 นะจะกลายเป็น2แล้วเวลาเติมแบ็คสองข้างเติมนะ ไป
ไอ้บอลไปรับลูกหมักเขาบอก เคลื่อนที่นั่นแหละเคลื่อนที่ตลอดมุมกว้างหน่อย เอาบอลส่งน้อยอยู่ เดินทิศให้เร็วเดินทิศเร็วปึ๊บทิศ ห่างมาแล้วปัง ระวังระวัง
ไอ้บิว ไอ้คิวอ่ะให้มันดิ จะข้ามมันไป ไอ้บทเบอร์20ไปก่อนเลยผู้
เพื่อนพร้อมเล่นหน่อยดิ ก็ใส่หน่อยตะก้อใส่หน่อยแอนฟิวมันยากไปไหมแอนฟิวเธอจะแบกทำไมวะบอกว่าจะแบก
ไอ้ผู้
ไอ้คิวอย่าห่างคิวอย่าห่าง
สวยลูกสวย
เดี๋ยวคิด ตรงกลางโผล่แล้วแอนฟิวตรงกลางโผล่แล้ว
สวย เฮ้ย
เคียวมึงเก็บเล่นก่อนเคียว
เฮ้ยแอนเฟลรอดูอะไรล่ะ
สวย
แอนเฟล ทำไมลูกนี้ไม่เล่นบอลอ่ะ บอลผ่านหน้า
เดิน ตัวเดียวอย่าวิ่งมั่วแอนฟิวอย่าวิ่งมั่ว
โอ้ ของหน้านะโพ
เนี่ยนักเรียนดูนะแอนฟิววิ่งมั่วตำแหน่งวิ่งมีส่วนร่วมทุกตำแหน่งแต่กลายเป็นตำแหน่งตัวเองเฉย
โอ้กด
กว้างหน่อยไอ้ทางหน่อยไอ้ปาล์ม
เติมมาเติมมา ปาเติมมาปาหุบมาหุบมาปา หุบมาดิหุบไปดิ
ได้แล้วได้แล้ว
หุบมาแล้วเติมมา
เล่นมาเฮ้ย
หุบมาแล้วเติม
เตะแบ็คเบา
เติมอีกเติมอีก
โอ้
ยากไปยากไปครูบอกค่อยๆเซตบอลเซตบอลดิ
ไอ้คิวไอ้คิว
หลังมันเต็ม
ไอ้คิว ไล่บอลดิอย่าวิ่งยอกยอกนี้ทำไมอ่ะ
ไอ้ บางไปทิศ
ไม่เอา
มาตัวไว้ เบอร์10อ่ะ
ลึกยิงเล่นบอกแล้วว่าตัวใน
ไปสุดไปสุดไปสุด
พัดบอล
บอลมาทุ่มดิทัดบอลก็ได้
ได้เรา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 ได้ เราได้เราได้โตโต
โป้มาทุ่มไอ้โต้ทุ่ม ไอ้โต้มึงชอบไปไหนดิรีบไปดิ ตือรือร้นหน่อยดิคิว โอ้ออกมาทำไมอะโป้
เดี๋ยวลุกได้เร็วเล่นนั่น
ของหลังก็ไม่เก่งอะโป้
บอลก่อนจากนั้นก็ดึงเวลาให้ได้
เออ
เล่นเร็ว
เออนั่นแหละ
ออก
ไม่ออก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 
วิ่งไปแทนที่จะให้ไม่มัวเลี้ยง
เออ ไล่ไล่ไล่โดนได้
แบงค์บังไว้สวย
เออ
นั่นแหละ
คิว
เติมดิ
เออดีดีดี รับบอลรับบอลบิวบิวรับบอล
เล่นไปดิเฮ้ยคิว
ไอ้หิว
อย่าจ่ายบอลนะคิวไล่ไอ้ทุด
เนี่ยเห็นไหมยืนรอบอลอย่างนี้ก็ไม่ได้
เออ
สวย
กูบอกให้เคลื่อนที่ตลอด
ไปไปสุดไปสุดวิ่งไปสุดเร็วกว่าเยอะ
เออ ฟาวฟาวฟาว
ไม่ฟาวไม่ฟาวเตะบอลสิ
เร็วเร็ว ย้ายบอลมาอย่างนี้ดิ อยู่กูไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา เบอร์20มันมีอะไรพื้นที่มันเลย เฮ้ย เร็ว
หัวนะบนหัว
อย่ายกขาอย่าเคลี้ยงอย่าทุ่ม
เหมือนกันเลยทุ่มใหม่โต้
บนหัวบนหัวอย่ายกขา
เฮ้ย
โตทุ่มใหม่โตทุ่มใหม่
เนี่ยลูกผิดเลยเหรอ
บิวบอลบอลดิบิว
ยัดไปเลย เออ
แอนฟิลด์ฮิวเธอวิ่งมั่วตำแหน่งเกินไปอ่ะเธอ โลไปตามแดนของตัวเองเขตพื้นที่ตัวเองคนละครึ่งดิ เธอวิ่งมั่วเดี๋ยวหมดแรงนะ
บิวขึ้นบิว เตรียมวิ่งเตรียมวิ่งนะบิวเตรียมวิ่งนะ
ห่างเถินจะห่าง เล่น
โอ้ยบิว
ไม่มีการ
เราได้เราได้เราได้
ห่างเขาออกมาดิแล้วจะคิด ห่างเขาออกมาดิ เล่นดิ บอลให้เขาเฉยเลย
แบงค์เข้าไปจังหวะเดียวแบงค์
บังบอล
มานี่มานี่มาชิดเส้นนี่เราค่อยตัดเข้าไป
หลังมีแค่ตัวเดียวเอง
เธอก็ได้บอลเลย
เล่นได้เล่นบอลได้ ขึ้นบอล เร็วโตไล่โต โตไล่ไปโต
ตัวอะไรตัวอะไร
มา
เคิว
แอนฟิลมา
เล่นอะไรอ่ะ โอ้ ไปดึงกำแพงก่อนเพื่อนไม่พอวิ่งเลย
มันต้องวิ่งไม่มั่วแอนฟิลเวลาเล่นพวกนี้มันวิ่งมั่ว
บอลเตะออกเลย
ใครเป็นประตูอ่ะ
สั่งดิเอ้ย กำแพงประตูสั่งดิเอ้ย
มา
สั่งกำแพงดิเอ้ย
ห่างออกมาไอ้ปากห่างออกมาไอ้ตังให้ก็ยิงได้เลยถ้ามันให้อ่ะ เป็นพร้อมเล่นหน่อย
ยืนให้ติดไอ้โต้
อุ้ย
ยืนให้ติด
ออกมา
โต้ เฮ้ยไอ้แก้วมึงไปยืนให้ติดนะกำแพงอะ
มาดิเฉียงมาดิเพราะเขาไม่มีตัวประกบ
ไอ้บอสมึงไปยืนที่เสาแล้วมึงสั่งดิปิดเสาไหนล่ะมึงเล่นบอลหนักๆหน่อยดิ
ทำไมไม่พี่แตม
เดินชิดเลยเดินมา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 
เอามาเอาเว้ย
ไอ้ปากตัว นี่ อย่ารู้อย่ารู้ไอ้ฟ้ามึงห่างทำไมอะฟ้า
โต้เดินไปโต้
เฮ้ย
ชุดใหญ่แพ้แต่ชุดเล็กไม่แพ้เว้ย ชุดใหญ่แพ้แต่ชุดเล็กไม่แพ้เว้ย
แทนที่จะเก็บบอลไว้กับขวาก่อน
เราเคยเจอ
อุ้ยล้ม
เย้ดิ
แทงช่องเลย
แทงช่อง
บอลแรกตัดเลยตัดเลยตัดเลยนั่นแหละง่ายๆโต้ง่ายๆซ้ายขวาเลยซ้ายขวา ใส่ได้แล้ว
ไอ้เฉินไอ้ปาบชัวร์หน่อยถ้าจะออกบอลจังหวะเดียวถ้าตู้ให้มันชัวร์
แต่ก็ยังเดียว
ไอ้แบงค์มึงเข้ามึงต้องชะลอบอลดิมึงไม่เข้า
ไอ้ป้าดูดิดูหลังไอ้ป้า
เอาดิไอ้เบล
แบงค์บอลแรกแบงค์บอลแรกเดียวแบงค์บอลแรกเดียว
เอาใหม่ไว้สั้น
ให้ที่ตัว
ไป ทิ้งไปที่ไอ้ก้อเลยทิ้งไอ้ก้อเลยกลางสนามไอ้ก้อ
หนึ่งให้ได้เลยให้ที่ตัวให้ที่ตัว
ให้ที่เท้ามาเลย
โต้ยืดเลยโต้ยืดเลยโต้ยืดเลย
เดินมาเดินมาเดินมาปาบเดินมากดไปอีกแล้ว ต้องสอนมันไม่ใช่บอลเด็กคนปาบเลยตัวเลย ออกมาเนี่ยมา
ไล่ดิไล่ไป ดีเลบอลไว้ไล่ไปดีเลไว้
ทำไมแม่ปาบชิดคู่
เฮ้ยเบลมึงพามาได้ไม่พาแล้ว
กลางมันโบนะกลางโบไอ้ป้ามันจะทางเยอะ
จับไว้ก่อน ไอ้ก้อไอ้ก้อ อย่าเสียง่ายดิไอ้ป้า
จับหน่อย
ถ้างั้นได้หลายประตู ถ้าอย่างนั้นได้3ประตูได้
เตะก็เตะเลยโต้บอลนะอย่าไปเขี่ยให้เขา แค่เล่นบอลหนักๆแค่เล่นบอลหนักๆ
ให้เลย
มาบีบกันเองทำไมสองตัวเธอมาบีบเธอไม่ได้เธอไม่ทางออกไปข้างในตัวเดี๋ยวฮิวจะพลิกเล่นไหมเออให้ที่ขา เปล่า
โต้บอล โต้ยืนบังบอลบังบอล
ปาบนะปาบตัวนึงเลยปาบนะดูไอ้ปาบด้วยดูไอ้ปาบด้วยเออ
เดินมานิ่งๆเออเดินมานิ่งๆแค่นั้นแหละเออ
ปาบคู่หลัง อย่าพวดนั่นแหละ
เบลเล่นบอลนะ
ก็
นักฟุตบอลทุกคนต้องมี skill หลอกให้
ก็
ไอ้เบล
เก๊กหน้าเลยมึง
ไอ้เบล
เก๊กหน้า
มึงไปเตะบอลแล้วนะ
เฮ้ยมึงตกใจเปล่าลูกเนี้ย
ไม่ตก
ฮะ มึงจะหลอกให้ใครอ่ะ
เข้าใจกัน แบ่งโซน
บอลมึงไม่ทำประตูไม่สู้อ่ะ
ป้าอย่าชะล่าใจฮิวเดินขึ้นมาฮิวเดินขึ้นมาปาบสูงหน่อยเออแค่นั้นพอปาบพอ ลบไปลบไปลบไป
ไปไปก่อนไปก่อนก่อน
ถอยมาถอยมาครับถอยถอย ก็ปาบหน่อยก็ตรงกลาง ไอ้ เฉินดูตัวหลังตัวเองด้วยเฉิน
อย่าเบานะ
ก็ทางนี้ก็ทางนี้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 ก็ทางอะไร พักหน่อยพักหน่อยพักหน่อยตัวตัวให้ตัวตัวให้ บอลนี่ขี้เหร่วะ
จับบอล
ไป ไปเล่นกองหน้าวะ
ก็เรียกก็เรียก เติมมาไอ้ฟ้าเติมมา
ดันเลยกดดันเลยกดดันเลยกดดันเลย มาฮิวโรมาฮิวโรมาตรงกลางไอ้ปาเดินมาปาเดินมาปาเดินมา
ไล่ไปฟ้าไล่ไปไล่ไป ดีมาก
เฮ้ยเป่าก็เป่าดิจานเลย
แทงช่องเลยเนี่ยแทงบิวเนี่ย
มันให้ไม่ได้ป้ารู้ว่ามันให้ไม่ได้เพื่อนไอ้นี่
แทงที
เป่าก็เป่าดิจ้าเลย
แล้ว ข้างบนดิ
แบงค์ก่อนดัก
เดินมา
แบงค์ติดเลยแบงค์ย้ายพลิกย้ายพลิกแบงค์ย้ายพลิก
เดินมาเดินมาเดินมาก้อคนเดียวก้อคนเดียว
ย้ายพลิกย้ายพลิกย้ายพลิก
เสียแล้วเดินไง
จาน ก็ไม่เอาก็
บอลมึงจ่ายเพื่อนก็จบแล้ว
พี่บอล
เสียแล้วเดินอ่ะ
เราไม่เล่นแต่ว่าเราเก่ง อยากเจอคอนแวนต์ลำลูกกากับคอนแวนต์
ก็ไงก็ไง
ยิงแรง
ไอ้ปากไอ้
ก็
ปากตัวหลังปากตัวหลัง
เข้าเยอะ
บังอย่าลอยมาก
เข้าเยอะ
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
เข้าเยอะแล้ว
น้ำให้เพื่อนด้วย น้ำให้เพื่อน เดินยาวๆมาเดินยาวๆมา
มึงหลอกให้ใครบอล
ปาบ
จานไม่เป่าไม่เป่า
ทุ่มมึงอ่ะมันเราอยู่แดนรับอ่ะมึงทุ่มมันเสร็จปุ๊บมึงยิงฟาวก่อนกลายเป็นว่าเราเขาได้ทุ่มเข้าใจ
เปิดไปนะเปิดไปหน้าเลย ไอพี่คนนี้ชื่ออะไรโปรแปดจำชื่อไม่ได้ละ แต่มันมีพี่โตอีกคนนึงไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะคนเดียวกันมันมีพี่โตสองคน
ไอ้ป้า
แล้วทำไม ตอนนั้น ใครกล้าเสียวอ่ะมันวิ่งมาเวลาบอลมามันก็โดนเข่าตุ้มตุ้ม รถถังอ่ะ
ไอ้ปังข้างในดิปังไม่ได้
แต่ว่าไม่มีข้อดีของมันก็คืออะไรรู้ไหม เบียดแล้วตัวใหญ่แล้วก็ มีความเป็นรถถัง
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนปาถอยมาก่อน
เฮ้ยแทนที่ก่อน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 
แทนที่เฉินก่อนถอยมาก่อนพอ
เดี๋ยวไปนี่เลยไปนี่เลย
เปิดเข้าประตูเลยดูนี่ตาย
มา ตัวหน้าไอ้จัน ไอ้ปังตัวหลังปังตัวหลัง
ปังหลังมือนะปัง
เนี่ยอย่าฟาวอย่าฟาวอย่าฟาว
อย่าฟาวนะบังไว้อย่าพวด อย่ายกดิอย่าหลบดิเอ้ย
เสียงไม่เสียง
ติดติดติดยิง
ปังจะหลบทำไมล่ะ จะหลบทำไมเขาจะยิงแล้วหลบทำไมไม่ต้องหลบดิ
พี่เลยเดี๋ยวก็ได้
ตรงกลางไอ้
กองหลังก็ช้ากว่าเองไอ้พวก
โต้
ไปขึ้นไปดันไป
เก็บโต้เก็บ
แบงค์ย้ายทิ้งเลยแบงค์
ไวกว่านี้ปิดบอลให้ไวกว่านี้
ไม่ต้องปางข้างในเลยปางข้างในเลย
พี่แบงค์ไปแข่ง
ไปไป
ยาวเยอะ เดี๋ยวได้เร็ว
อย่างนี้ให้ไม่ได้
เตะขาดเตะขาด
ฟาวเราได้
เดี๋ยวหมดเวลาเร็ว
แทงให้กูเลยกูอ่ะ
ไปได้เลย
อย่าพูดอย่าพูด
บอลยิง เฮ้ย ติดเลย
จาน
ไปนั่งเลยพี่โต้
ได้แล้วก็ให้ใกล้ๆก็ได้แล้วมันเนี่ย
โต้บอลแรกเก็บบอลรอน
บังก่อนบังไว้ก่อนฮิวบังไว้บังบอลไว้ฮิว
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
จานไม่เอาจริงว่ะเอาผมให้ใบแดง
ขวาไปขวาไปฮิวขวาขวา
โอ้ยมันก็ใหญ่พี่ก็ใหญ่
เฮ้ยจะปิดหน้าทำไม ตั้งหน้าดูบอลดิ ดูบอล
ให้โมโหไงมันจะได้ แบบดิจิตอล อะไรวะ
ไล่บอลหน่อยเร็ว
ครับคู่ต่อไปสนามที่หนึ่งนะครับ ชงโค นะครับ โคคอปชั่นนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับในรุ่น48นะครับ11 ปีนะครับ ส่วนสนามที่สองนะครับเป็นทีมสตาร์อะคาเดมี่นะครับพบสน.ดอนเมืองนะครับคู่นี้นะครับเราจะทำการแข่งขันต่อเนื่องเลยนะครับ
เขาบอกสอนอดอในรุ่น9 ปีอ่ะพบอะคาเดมี่อะไรก็ไม่รู้ฮะเขาบอกไอ้นั่นอ่ะ อะคาเดมี่พบสอนไม่เขาบอกสนามอันไหนสนาม นี่หนึ่ง ยายา
ไปดิ
ครูบอกว่าอย่างนี้มันกระแทกไม่ได้ถ้าเก็บบอล
เราบุกแล้วหาที่ว่าง โอ้เราบุกแล้วไปเลยประกันกันทำไม ไอ้โพหาที่ว่าง
ไป
ไอ้โพมึงไม่ไปหาที่ว่างบอลขึ้นนะ
ไปได้หน้าประตู
เรียกมาเร็ว
ไปบ้าน ไปบ้านได้เปิดประตูเลย
โอ้
จะเรียกไปไหน
โอ้บอลขึ้นมึงไม่ไปหาที่ว่างอ่ะมึงวิ่งไง มายืนรออะไร ไป
เฮ้ยจับมาดิเอ้ย
ก็รู้โปรแกรมแข่งแล้วจนเนี่ยจนพี่เขาจะแข่งเสร็จแล้วยังไม่ลงมายืดตัว
บอกให้จักเดี๋ยวจะให้จักคนเดียวเลย
ก็เก็บ
รู้เปล่ารู้เปล่าต่อคู่นี้
ไปพ่อไปแล้วพ่อ
เสียไปอย่าเสียดาย
ไปเลย จะยืดขาทำไมวะหัวสูงกว่าขา ไปตรงกลาง
โอ้ยโต้ ไม่เร็ว
เร็วไปเลย
มันแย่
โต้ยืดมาโต้ยืดเลยยาว แทงเลยเนี่ยแทงทูเลยแทงแทงแทงเออ
ได้แล้วข้างบนไม่ได้แล้วข้างบนไม่ได้
ไม่ได้แล้วให้
มันไม่ทางอ่ะบอกให้ทางออกไง
เอาเข้า
โต้ยืดมาโต้ยืดมา
ต้องบ้านไปกิน
ดูไปทำไมไม่ว่าเลย
ไอ้หิวมา
เอาเปรียบเพื่อน
มันจะโชว์ไปไหน ยอมแพ้ได้นะผม เบื่อเก่งแต่กำลังก็ไม่อยากจะ ที่คืออยากเอาตีนไปเตะขา แต่ว่าเป็น นักกีฬา
เล่นก่อน
การอย่าดีจะแทรก
มาวินจะมือมาวิน
ยิง
เกมไม่เปล่าเกม มันไม่ใช่บอลเสีย
ไอ้เบล มึงใจมึงแคบ เอาทีมไว้ก่อนดิเอ้ย
เก็บตัวหลังเก็บตัวหลังตัวหลังตัวหลังเธอมองกว้างหน่อย ตามดิมาบินตามดิ เดิน
อย่าให้มันทิ้งเลยอย่าให้ ใหญ่กว่าบางนิดเดียว
ไปแล้วโก้
เก็บบอลแรกให้ได้ ให้แล้วไอ้ที่ ตามเร็ว
ข้างหน้าได้ยินหรือเปล่า
ไหนบอกที่ไหน ฟังมันเปล่าอยู่ไหน
สองตัว
ตัวนี้คนเดียวนะแถวเดียวแล้วไม่เท่ากัน ดูแล้วก็ถึงไหนแล้วเนี่ย ไม่ใช่ถ้าไม่ได้พี่คนเดียวนะ
เพื่อนทางให้เร็ว
โอ้โหถึงไหนวะแค่นี้ยังวิ่งไม่ได้เลย
ระวังตัวเองด้วย ไอ้พวกเธอเล่นระวังตัวเองด้วยระวังตัวเองด้วยเก่งตัวหน่อย
เฮ้ยเหลี่ยมบอลนะอย่าเสียเปรียบเหลี่ยมบอลนะ
พาเขาวิ่งหน่อยพาเขาวิ่งตั้ง10 รอบ พาวิ่งเลย พาเขาวิ่งหน่อยพาเขาวิ่งหน่อย
เล่นอะไรเรา
ยาวยาว
ไปลุก
ยาวยาว
เลยนั่งขับตามมา
ยาวยาวอีกรอบหนึ่งยาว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 เฮ้ยเร็วเร็ว
เดี๋ยวตรงมาลบเลย เพื่อกันไปหาตาม
หลัง เอาหลังก็ต้นเพื่อนดิเฮ้ยช้าแล้วช้าแล้วช้าเปล่าวิ่ง ยาว
กลับมา